สวัสดีจ้าแม่บ้านไซปรัสนะคะ ตอนนี้แม่บ้านไซปรัสอยู่ที่เมืองโพรทารัสนะคะ ด้านหลังเป็นน้ำพุนะคะ ดูสวยงามมากเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเพื่อนๆตามไปชมกันในคลิปเลยนะคะ เมืองโพรทารัสเป็นเมืองชายทะเล วันนี้แม่บ้านไซปรัสมาเจอเขามีงานของกรมตำรวจนะคะ มีชาติบุลแกเรียโรมาเนีย อิสราเอล มาร่วมงานตรงนี้ด้วย ไม่ไกลจากบริเวณงานนะคะ ก็มีน้ำพุเปลี่ยนสีค่ะตรงนี้ เห็นไหมคะมีสีแดง มีสีเขียว สวยงามมากเลยค่ะ ว้าว มีสีม่วงด้วยค่ะ แล้วมีอีกหลายสีเลยนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ขณะนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มค่ะ คนไม่ค่อยเยอะนะคะ เนื่องจากเมืองโพรทารัสเพิ่งเปิดนะคะ ค่ะ ก็คือคนจะเยอะเดือนมิถุนากรกฎาสิงหา เมืองท่องเที่ยวจะมีร้าน souvenir เยอะเลยนะคะ และถัดมาก็เป็นดอกไม้ที่เขาปลูกไว้ตรงป้ายรถเมล์ค่ะ ตรงนี้คือป้ายรถเมล์นะคะ มีที่นั่งเป็นไม้แล้วก็จะมีหลังคาด้านบนด้วยนะคะ ดอกไม้พอเราดูตอนกลางคืนนะคะ สีก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แม่บ้านไซปรัสชอบมากเลย สีแดงสวยงามมากค่ะตรงนี้ค่ะ นี่คือบริเวณงานนะคะ วันนี้เขาแต่งกายชุดประจำชาติด้วย แล้วก่อนหน้านี้เขาก็มีขบวนพาเหรดกันนะคะ น้ำพุเปลี่ยนสีสดใสมากเลยนะคะค่ะไม่ห่างจากตรงนี้ก็จะเป็นร้านเครื่องเล่นเด็กนะคะ ใครที่มีลูกเล็กๆก็เอามาเล่นได้เลย ใครอยากถามแม่บ้านไซปรัสนะคะ ว่าจะมีลูกเพิ่มอีกไหมแม่บ้านไซปรัสบอกว่าไม่มีเด็ดขาดค่ะ เลี้ยงลูกหนึ่งคนนี่แทบตายเหนื่อยมาก เดินมาอีกนิดนึงค่ะ ก็จะเจอร้านไอศกรีม ร้านไอศกรีมแห่งนี้ ตกแต่งสวยงาม มีรูปการ์ตูนสวยๆนะคะ ประดับหน้าร้านด้วยนะคะ เขาวางเก้าอี้หน้าร้านน่านั่งมากเลยค่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูภาพเต็มๆของร้านไอศกรีมตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ บาร์สไตล์อียิปต์นี่เป็นของเพื่อนเรา โอเคแม่บ้านไซปรัสขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ขอฝากช่องแม่บ้านไซปรัสด้วยค่ะ ช่วยกดติดตาม ช่วยไลค์ ช่วยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ อัฟคาริสโต